จัดรอบที่สองเด้อจ้ะ ได้พริกหน่วย ได้กระเทียมคือเก่าล่ะจ้ะ นัวขนาดจ้ะ กินกับอันส้มปลาตองเนาะจ้ะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วจ้ะกับช่องอีหล่าพาเลาะ มื้อนี้ติดใจส้มปลาตองแล้วกะส้มปลาตะเพียนน้อยเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า หล่าก็เลยเอามากินคู่กับแกงหน่อไม้ใส่กะทิเนาะจ้ะ มื้อวานกินแซ่บหลายหลายค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้จัดรอบที่สองเด้อจ้ะ ได้พริกหน่วย ได้กระเทียมคือเก่าล่ะจ้ะ โรยลงไปเลยค่ะ แล้วก็กินกับข้าวเหนียวเนาะค่ะ โอ้ย น้ำลายแตกค่ะ มาจ้ะ มากินนำกันเด้อ คุยแกงหน่อไม้ก่อนเนาะจ้ะ มื้อนี้แกงหน่อไม้ใส่อันเห็ดนางฟ้าเนาะจ้ะ นัวขนาดจ้ะ กินกับอันส้มปลาตองเนาะจ้ะ ชิ้นใหญ่ๆ เลยจ้ะ ใส่ลูกโดดเนาะจ้ะ แล้วก็กระเทียมจ้ะ ข้าวเหนียวค่ะ พริกพวงค่ะ จิ้มกับอันน้ำหน่อไม้เนาะจ้ะ ฝูงบินต่ำหลายขนาดจ้ะ กินไปนำก็ไล่ไปนำเนาะจ้ะ เพิ่นได้กลิ่นหอมปลาส้มจ้ะ แกงหน่อไม้ก็แซ่บค่ะ ส้มปลาก็แซ่บ ส้มปลาตองก็เข้ากันดีดีค่ะ เนื้อแน่นดีขนาดเลยจ้ะ คุ้ยกินกับแกงหน่อไม้แซ่บๆ ค่ะ แกงหน่อไม้แม่เพิ่นใส่กระชายนำเนาะจ้ะ หอมค่ะ ตอนนี้หล่าก็อิ่มแล้วเนาะจ้ะ ส้มปลานิลปลาตองนี่แซ่บแฮงค่ะ ติดใจจนได้มากินรอบสองเนาะจ้ะ มื้อนี้ได้มากินคู่กับแกงหน่อไม้ใส่กะทิเนาะจ้ะ อู้ย พี่น้องคะ แซ่บหลายค่ะ เข้ากันดีดีค่ะ มื้อนี้หล่าก็สิพอไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ พี่น้องคะ ได้เวลาอันสมควรแล้วเนาะจ้ะ เดี๋ยวค่อยมาพบพ้อกับอีหล่าพาเลาะได้ใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ